รัฐบาลปัดถังแตกปมขึ้นแวตบิ๊กอ้วน ขอรอคลังสรุป ย้ำไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน คือแอนไปจับคอมเมนต์ของพี่น้องในห้องกลุ่มหลายท่าน บอกมาว่า อ๋อ ที่เอาเงินไปแจกเงินหมื่นเนี่ย นี่ไง จะมาเก็บแวตพวกเราเพิ่มเนี่ยเหรอ เนี่ยคุณผู้ชม อ่ะ ภูมิธรรมเวชยชัย พี่อ้วน ชื่อเล่นชื่ออ้วน อ้วนภูมิธรรมเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหม นะ กล่าวถึงแนวคิดการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต นะคะ ตอนนี้เราเก็บกันที่เจ็ดเนาะ อ่ะ ก็ข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เตรียมประชุมจะขึ้น แวต คุณภูมิธรรมบอกว่านายกเป็นห่วงเรื่องนี้ รัฐบาลอยู่ระหว่างการพิจารณาศึกษา อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะรอข้อสรุปที่ชัดเจนออกมาก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการนะคะ คุณภูมิธรรมบอกว่ายังอยู่ในกระบวนการกำลังจะทำ และคำนึงถึงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งเราประคองมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ต้องดูว่าเราเนี่ยไปต่อได้ในระดับไหน อย่างไรแค่ไหน มีการปฏิเสธด้วยนะคะว่าแนวคิดการปรับขึ้นภาษี ไม่ได้เป็นไปตามที่มีการวิจารณ์ว่ารัฐบาลถังแตก ไม่ใช่ เราไม่ได้ถังแตก เราไม่ใช่นะ พูดเหมือนเด็กไง พูดชอช้างไม่ชัด ไม่ใช่ ไม่ได้ถังแตก เพราะนำเงินไปใช้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ใช่ เราไม่ได้ถังแตก แต่มันเป็นกระบวนการปรับโครงสร้างการจัดเก็บภาษี จะต้องทำให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกหน่วย เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังที่จะไปพิจารณานะคะ ส่วนสำคัญ คุณภูมิธรรมบอกว่า อยู่ที่ว่าทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน ไม่เดือดร้อนมากที่สุด เพียงแต่ว่าให้กระบวนการภาษีเป็นธรรมมากขึ้น แสดงว่า เราก็ต้องยอมรับว่าคุณผู้ชมว่าเราคงเจ็ดกันมานานละ แต่ว่า ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าขึ้น กับเท่าเดิม อันไหนมันได้ประโยชน์มากกว่ากัน เนาะ คุณภูมิธรรมบอกว่าหากจะมีการปรับขึ้นภาษีจริงนะคะต้องให้นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังเนี่ย <coughs> เป็นคนชี้แจง เพราะว่าเขามีข้อมูลทั้งระบบอยู่ละ เชื่อว่าหากมีความพร้อมแล้วก็มีข้อสรุปที่ชัดเจน กระทรวงการคลังจะออกมาชี้แจงให้ทราบนะคะ และบอกว่าถ้านายพิชัยพร้อม <coughs> ตัดสินใจเมื่อไหร่ หรือมีข้อสรุปที่ชัดเจนก็คงจะต้องชี้แจงออกมา แต่ยืนยันว่านายกรัฐบาลคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลัก ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะคุณผู้ชม อ่าแอนดูคอมเมนต์ดีกว่า นี่ท่านนี้บอกฉันเดือดร้อน ฉันเป็นเจ้าของบริษัทจะยุบแล้วก็เลิกจ้างพนักงานลอยแพไปเลย นี่ออกแนวขู่นะ <coughs> ท่านนี้บอกไปทำหน้าที่กลาโหมก่อนเถอะนะฮะ ประชาชนรับผิดรัฐรับชอบทางออกที่เป็นไป จากเจ็ดเป็นสิบห้าคือมันก็โหดโคตรโหดอ่ะ จะเด้งเจ็ดเป็นสิบห้าคือมันเยอะไปนะ บางคนบอกทำงานไม่เป็นหาแดกกับภาษีประชาชนนะ อันนี้นี่จากเพจอื่นนะะมาดูพวกเราสิหน่วยข่าวแกงคอมเมนต์เรื่องภาษียังไงบ้างนะคะ <coughs> ผู้ไม่ทำ มันรู้เรื่องอะไรบ้างประชาชนเขากินอยู่ยังไงนะคะ คุณประเสริฐศักดิ์บอกมันใช่เวลาไหมตอนเนี้ยมันใช่เวลาไหม คุณตูนบอกอย่าไปเชื่อนะคะ นางยกพ่อสั่งมา พี่สิริวัลบอกข้าวของแพงไม่หยุด คุณมายาบอก <coughs> รัฐบาลทำอย่างกับประชาชน มีรายได้ชั่วโมงละสี่ร้อยชั่วโมงนะชั่วโมงละสี่ร้อยนะ คุณสิริวัลบอกมีกินมีใช้กี่โมงนะ คุณมายาบอกชาวบ้านตายเลยนะภาษีอ่ะ คุณสิริวัลบอก ยุคลุงตู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็โวยวายกันจะเป็นจะตาย ตอนนี้นักร้องนักแสดงเงียบกริบ คุณ My Dog Love นะคะบอกสามตัวใหญ่ คุณมายาบอกโคตรเยอะเลยอ่ะ อ่า มีไหม คุณมายาบอกป่านนี้จันกบทานหอยจุกอกแล้วมั้งไม่มาไลฟ์โอ้สัญญาณไม่ดีหรือเปล่านะ คุณแนนบอกญี่ปุ่นสามทุ่มเออใช่ สามทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะคุณ My Dog คุณดริงนะคะ อ่านี่นี่นี่มีอีกไหม ภาษีภาษีมันก็โหดไปเนาะ จะเจ็ดแล้วมาเป็นสิบห้าเนี่ยคือจิตใจคุณทำด้วยอะไร จิตใจของคุณทำด้วยอะไรจากเจ็ดเป็นสิบห้ามัน มันเลือดเย็นเกินไปนะมันเลือดเย็นเกินไปนะคุณผู้ชม มันก็เกินไปดิฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน นะคะ